สำหรับบริการทันตกรรมในโครงการบัตรประชาชนใบเดียวนะครับรักษาได้ทุกที่ในกทมเนี่ยเราเริ่มแล้วนะครับวันนี้เราเริ่มให้บริการแล้วมีบริการที่เกิดขึ้น 5 อย่างนะครับมีอุดฟันถอนฟันขูดหินน้ำลายเคลือบหลุมร่องฟันแล้วก็เคลือบฟลูออไรด์ประชาชนสามารถที่จะใช้บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยไปรับการรักษาได้ที่คลินิกนะตามความต้องการได้เลยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ท่านจะมีสิทธิ์เนี่ย3ครั้งต่อคนต่อปีขณะนี้เนี่ยมีการให้บริการไปแล้ว183แห่งนะครับเป็นคลินิกทันตกรรมในกทมที่ขึ้นทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วแล้วพร้อมที่ให้บริการนะครับสังเกตเพียงแค่สติ๊กเกอร์30บาทรักษาทุกที่พื้นขาวตัวหนังสือสีแดงท่านสามารถถือบัตรประชาชนไปได้เลยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าบริการที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นถ้าเกิดที่ไหนมีการเก็บค่าใช้จ่ายเนี่ยสามารถโทรมาแจ้งได้ที่ สายด่วนสปช1330ได้ตลอด24ชั่วโมงครับ